ลองลองไปถามมันบ่พี่น้องเอ้ยมันบ่มีน้ำอาบนี่แหมปีนอาบอยู่เดี๋ยวนี้ ขออนุญาตวางสิ เออ ก็คือว่าเอาแนวไปอาบโลดพร้อม คือว่าแนวไปอาบน้ำพร้อมโลด เหมือนกันนะ นี่เด้ พี่น้อง ไปเลยไปเลยจัดการ ฟิล์ม เอากระเป๋าพี่ไปแน่ เออโชคดีเนาะเขาเจ้าว่านี่ล่ะเขาต้องย่างไปไกล เมื่อกี้ย่างไม่ฮอดใส่มาพี่ แล้วคือได้โค้งมาพี่ ฮะ บ่ ก็เลยโค้งมาทางนี้คือเก่าติโอ้ ฟิล์มจับหน่อยเลยนะมันสิเหียลงเล่นนี่
อืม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 โอ้โอ้น้อโอ้น้อโอ้น้อโอ้ยน้อโอ้น้อบ่แม่นหยังใดแม่นหยังใดเพลงแหมเพลงเพลงนะโอ้โอ้โอ้
โอ้นอปวด โอ้ยเหียมันลอก โอ้ย
<laughs> ต้องมารับได้
ปวดท้องแห้งตอนนี้ประเด็นประเด็นคือเจ็บท้องแห้ง มา กะจิพุ่นละ นี่เด้สายยางอาบได้เบิดตัวนี้
เอาวางบนเตียงนี่ก่อน
คือจะได้โตนเจ้าของเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ยันหลังอีเนาะแม่แต่ว่า จังบ่ได้ต่อคิวกัน เพลงค่ายใดนี่ฮึ โอ้
ตามไม่เหยียบเอิกซ้าย
นี่ล่ะ เอ้า จัดการตรงนี้ล่ะ แต่ว่าตัวอื่นได้สิเข้าห้องน้ำทีมเธอปวดท้องบ่
ฮะ
ปวดท้องบ่
ปวดดิ
พี่ปวดอยู่เดะ
อยากกิน ก๋วยเตี๋ยว
โอ๊ย อืม ปานเรือนเจ้าของ
เขาเลยเด้อครับห้องน้ำอาบน้ำอาบเลยครับ
อาบบ่ต้องห่วงดอกแต่อยากอาบอยู่
ตามสบายครับ
ว่าก็สิอั่น
อาบที่สุดไม่อาบ น้ำบ่ไหลแล้ว
น้ำบ่ไหลแล้วติ ฮะ
น้ำโอ่งอันนี้
ไหลอยู่
ไหลอยู่
น้ำโอ่งน้ำโอ่งน้ำโอ่ง
โอ่งแล้วมั้ง
ฮะ แม่มีน้ำมัน น้ำฝนไหม โอ่งไหม
โอ้ยน้ำมันไหลอยู่นิดนิด
อาบโอ่ง
ผู้ใดนั่น บ่แม่นไทเรา เบิ่ง
คุณหมอ
อ๋ออีโก้ ตอนนี้ประตูชิดประตูแล้วข้าศึก ใกล้แล้วอีกนิดนึง ใกล้ออกแล้ว
เดี๋ยวไปนอนพี่
ไปเลงเขา
พรุ่งนี้ก็ร้อยเอ็ดอีก
เรื่องอะไรละแต่ว่าใจอยู่ของ
ยังเกาะ
ไม่ว่าพรุ่งนี้ก็ร้อยเอ็ดอีก
อยู่แถวๆนี้แม่นบ่
นี่วันที่ยี่สิบแปดไปเล่นสังขารเล่นอยู่โรงเรียนกับวัดใกล้ๆ
อืมซุมนั้นไปหาอาบน้ำ
เลิกไหม ฮะ เลิก ที่ที่ซักผ้าไหม ที่ซักผ้า น่าจะไม่มันมันอยู่แบบติดถนนใหญ่เลยอะมัน น่าจะไม่มีหรอก เคยไปดูอีสานนิวเจนด้วย
ตอนนี้ก็
จะร่ำรวยเงิน
เพลงผู้ใดเนี่ย
ทองฮะ
เพลงผู้ใดเนี่ย เบิดแต่ลิขสิทธิ์
แม่น
โอ้ตาหน่ายเนาะ นี่แหละครับหม้องอาบน้ำหมู่ข้อย ลำบากอยู่เดะ อาบน้ำเสร็จแล้วครับ ปะ เราใส่ละตะกร้าอาบน้ำเราเด้ พู้น เพลงผู้ใดอีกนี่ โอ้ ปะเรา
อย่าใส่กับ
เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
ตัวเองบ่มีลิขสิทธิ์ดอก
บ่มีบ่มีบ่มี
มี มีบ่
บ่มี
มีบ่ฟังเดี๋ยวของมึง เปิดเพลงได้อัดคลิปได้ก็มีแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทำงานทำปากไป
เปิดลำสิ่งใส่อยู่
เปิดลำซิ่งใส่จักบาทกัน
เอ้ยโทษโทษ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ ไปละโทรศัพท์พี่ เปิดอันนี้จักบาทกันเด้อ
เปิดอีกเครื่องหนึ่ง
ซำลำซิ่งซาวซาว แคนสาวลำเพลินลำ ลำเพลิน ลำเพลิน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 อยู่ไหนลำเพลินลำเพลิน <laughs>
โอ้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 
หาสาวลำเพลินก่อน
ทาครีมมันเถื่อน
เบิดละไว้ท่าน่ะ มันลดคิวน่ะ มันยังเฝ้ารอบอยู่
เจิบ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  ไปไปไปห้อง เจ้าของเข้าไป เอฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่น้อง
พี่บีดอยู่ไสคือบ่เห็น
ฮะ
พี่บีด
บ่รู้ น้ำน้ำฟิล์มเอาอันตะกร้ามา ปีนนี่พี่น้องบัดนี้ปีนหัวก่อน เดี๋ยวเอาฟิล์มถืออันนี้ไว้ก่อน
ผู้บอกกัน
ความความความ
ของ
เอาเด้อ ถือว่าเป็นการส่องไฟไปในตัว เอาอย่าอย่าลากเด้อกระเป๋าพี่ยกขึ้นมา เออ
คือสูง
มา ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เพิ่นได้ยินบ่ ตะกร้ามาฟิล์ม เอาลงมาก่อนแม่พี่
ไปไตลงมาพี่
เจิบโอ้ตาย
เอ้ยเอ้ย เจ็บปะ
ไป ไปเฮา ขอบคุณหลายๆเด้อคนที่ให้เพิ่นให้อาบน้ำขอให้เพิ่นให้เย็นให้ซุ่ม
โอ้ย มันมีกดห่วง
ขอให้เพิ่นโชคดีมีชัยอุ๊ย อึ่งมีตุ่ม อึ่งมีสิว
นี่สิ
อึ่งมีสิว โอ๊ยเอ้ยขี้ตม
นะ ตุ้มตุ้ม
โชคดียังมีเนี่ยโชคดีเรายังกล้าย่างไปขออาบน้ำพี่น้องภารกิจสำเร็จ ก็ซั้นก็บ่ได้อาบเราต้อง
จนทำว่า
ใจกล้าหน้าด้านเดะพี่น้อง เออ
ต้องคนหนาได้
นั่นแหละ เรานี่ อันนี้เราพาเด็กน้อยมาอาบน้ำนี่ถือว่าเป็นการเสี้ยม เอฟ ซี ให้ซังกันบ่ ถือว่าเป็นการเสี้ยม เอฟ ซี บ่ เรามาพักพัก
เสียง เอฟ ซี
เป็นการเสื่อมเสื่อม F เสี้ยม เอฟ ซี บ่ <laughs>
เตรียมเตรียมยังไงเหรอ
ไม่รู้ไม่เข้าใจคนคนมาเม้นไงว่าทำไมต้องเสี้ยม เอฟ ซี งงไปเสี้ยมอะไรวะ เอฟ ซี สมองน้อยขนาดนั้นทำให้เราเสี้ยมได้
อืม
งง พี่น้อง ฝากไปถึงเลยนะฮะคนที่บอกว่าอั่งเปา ช่องอั่งเปาเสี้ยม เอฟ ซี นะฮะ
พี่เปานี่เอารถตู้แบบนี้เลยนี่นี่นี่
บ่ฉันเอาใหญ่กว่านี้
นี่ เอาเลย
มันน้อยเท่านั้น ใส่แบมอยู่ไสล่ะ พี่แบมได ใส่ละเต้นเฮาเด้ พุ่นเด้ สีน้ำเงิน แค่แน่ว่าหม้องนี้เป็นปูนอยู่ มันเป็นปูน จะ ไปอาบน้ำเรือนเขาเจ้า
หมอลำเลยล่ะ
ต่อไฟพี่
เพราะในสี่สิบอยู่เป็นหน่วย
โอ๊ย มองไปไกลเหมือนสระน้ำเลยตอนนั้น
เพราะในสี่สิบอยู่เป็นหน่วย ก่อนเขานี่เด้อ
ปลั๊กไฟอยู่นี่บ่
เต้นห้องไหม
ฮะ
เต้นห้องไหม
ไปหยัง
มันบ่แม่นแนวนี้
ฮะ
หอยนี่บ่ไป
นี่หรือว่าแบบบอ
ไปหอยแหม
ห้อยได้ก็ได้
อย่า ดึกจ้าดึกรอดบริการเด้อโทรศัพท์
อืม
ไม่มีใครพูดได้ อ๋อ
เอาต่อไฟกันเด้อพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ